คลิปนี้จะเป็นการรีวิวกระเป๋า Alpaka Cable Case ก็จะเป็นกระเป๋าใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไซส์ประมาณนี้จากแบรนด์ Alpaka จากออสเตรเลียไซส์มันเนี่ยก็จะเป็นไซส์นี้จะสามารถใส่ iPad mini ได้ แล้วก็หน้ากว้างของมันตรงนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนด้านนี้จะอยู่ที่ สิบหก เซนส่วนความสูงเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดห้า เซนนะความสูงด้านนี้อ่าลักษณะผ้าของที่ใช้ภายนอกเนี่ยจะเป็น แปดสี่ศูนย์ ดี Ballistic Nylon ก็จะเป็นแบบผ้าที่มีความแกร่งทน ซึ่งภายนอกก็จะเป็นวัสดุที่เป็นกันน้ำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจริงๆตัวลักษณะของตัวเนี้ยถ้าโดนน้ำ splash โดนน้ำกระเซ็นอะไรเงี้ยก็จะแบบไม่เข้าแน่นอน ลักษณะของตัวเนี้ยมันจะเป็น hard shell นะ ก็คือมันจะเป็นแบบแข็งๆเงี้ย อ่าไม่ได้เป็นผ้าเอออันนี้คือจะป้องกันสรรพสิ่งของเราที่อยู่ในนี้ได้อย่างดีเลย รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยเรียบๆเพียงแต่ว่าเขาจะแบบดีไซน์ให้มันแบบมีความป่องออกมานิดนึง แล้วก็เหมาะกับการที่จะเก็บเข้าในกระป๋องกระเป๋าได้ แต่ว่ามันจะบี้แบนมากไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของกระดองขึ้นมาแบบนี้ ไม่ใช่เหมือนแบบใบอื่นๆ ที่เขาจะแบบสามารถกดยวบลงไปได้อะไรเงี้ยเป็นผ้าอันนี้เขาจะแบบแข็งๆเลย แล้วก็ด้านนี้จะมี label Alpaka นิดนึงอ่าเป็น Hypalon ก็ตามสไตล์ Alpaka เขาก็จะเน้น low profile คือแบบเดินมาจะไม่รู้หรอกว่าใช้ Alpaka อะไรเงี้ยคือแบบแบรนด์มันเจ๋งในตัวเองนะ ไม่ต้องโฆษณาเยอะซิปเป็นซิปสองทางนะ ตัวปลายซิปจะใช้เป็น Hypalon คุณภาพสูงทำเป็นห่วงไว้แบบนี้ รอบนอกจะแบบไม่ได้มีตัวให้ติดสายสะพายใดๆนะ ตัวนี้สามารถเอ่อใช้ได้คือแบบเป็นเพาคือถือกับใส่ไว้ในพวกกระป๋องกระเป๋าอะไรก็ว่าไป ไม่สามารถเอาไป attach กับตัวสายสะพายอะไรต่างๆ รุ่นใดๆได้เลย การเปิดเปิดเป็นสองทาง นะประมาณนี้อ่าก็จะเปิดเป็นแบบเหมือน clamshell clamshell คือเหมือนเปลือกหอย เปิดมานี่ข้างในก็จะเป็นสองฝั่งแบบนี้อ่าลักษณะการเปิดไหมพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยเขาจะดีไซน์ให้การเปิดเนี่ยมันค่อนข้างกว้างมาก ก็คือมันจะดีไซน์ให้ซิปมันลงลึกมาถึงตรงนี้อ่าประมาณนี้เนี่ยซิปมันจะลงลึกมาทั้งสองฝั่งเลยอ่าตรงกลางก็จะดีไซน์ให้เป็นตัว elastic เอาไว้ใส่ปากกาเข้าไปประมาณนี้อ่าส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแบบบุแบบเป็นยางแข็งๆอ่ะเออมีความเป็นเหมือน อี วี เอ อยู่ข้างในอ่ะคือมันจะแบบไม่ได้เป็นฟองน้ำอ่ะเนี่ยมันจะแบบบิดไม่ง่ายนัก ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตะข่ายสองช่อง ประมาณนี้ แต่เป็นตะข่ายแบบที่มันไม่ใช่เป็นตะข่ายยืดนะ ก็เป็นตะข่าย fix fix ซิปก็เป็นซิป วาย เค เค เหมือนกัน หางเป็น Hypalon แบบนี้ปึ๊บอ่ะรูดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บได้อ่ะเห็นไหมตัวตะข่ายเนี่ยเขาจะดีไซน์ให้ตรงปลายเนี่ยมันซ้อนกันนิดนึงเห็นไหมอันนี้คือความ detail ของเขาอ่ะการที่ทำอย่างเงี้ยทำให้เวลาที่ เราใส่ของเข้าไปอ่ะมันจะสามารถจุได้มากขึ้นเพราะมันมีรอยพับตรงนี้เวลาของใหญ่ๆเข้าไปอ่ะมันจะดันรอยพับตรงนี้ให้มันป่องขึ้นมาถ้าไม่มีตะเข็บตรงนี้มันจะใส่ของที่มีความหนาๆเนี่ยไม่ได้ใส่แบบพวก อะแดปเตอร์ที่ชาร์จเข้าไปเห็นไหมมันจะสามารถดันเข้าไปจนสุดได้เลยถ้ามันไม่มีพวกนี้มันจะดันเข้าไปสุดไม่ได้เพราะมันจะติด อ่าแต่ช่องด้านบนเนี่ยเขาก็จะแบบไม่ได้มีรอยพับเป็นตะเข็บไว้ให้อันนี้ก็คืออ่าก็จะแตกต่างกันก็คือถ้าใส่ของหนาๆเยอะๆก็มาที่ช่องด้านล่างแบบนี้อ่าส่วนถ้าเป็นช่องด้านบนก็อะไรที่บางๆหน่อยเนี่ยเห็นไหมเวลาถ้าเป็นช่องด้านบนที่มันไม่มีตะเข็บเนี่ยมันจะเอาเข้าไปไม่ได้เห็นไหมมันจะติดโอเคส่วนด้านนี้อ่าที่เป็นแบบตัวด้านบนเนี่ยเขาก็จะดีไซน์ให้มีตัวช่อง elastic ทั้งหมดสี่ช่องสองเส้นฝั่งขวาซ้ายก็จะเล็กๆหน่อยตรงนี้ก็จะใหญ่ๆหน่อยนะก็สามารถใส่พวกสายชงสายชาร์จอะไรก็ได้ว่าไปอ่ะ ประมาณนี้อ่าก็ประมาณนี้นะอ่าก็เนี่ยมีสี่ช่องให้เลือก ได้เลย หรือจะไว้รัดพวกไอ้นี่ก็ได้นะพวกอ่าตัวอะแดปตรงอะแดปเตอร์หรือเมาส์อะไรเงี้ยประมาณนี้นะอันนี้แล้วแต่อ่าเอาแบบถ้าเป็นเมาส์ก็จะดีหน่อยมันจะแบบยันอยู่ข้างล่างพอดีส่วนผ้าด้านในเนี่ยจะเป็น สามร้อย ดี Ripstop Nylon นะแต่ตัวเนี้ยเขาเปลี่ยนโทนนิดนึงปกติก็จะชอบสีส้มใช่ไหมตัวนี้เขาแบบมาสีเป็นเรียกว่า cool grey จริงมันจะออกแนวดูแล้วมันจะขาวๆหน่อยอ่ะเออประมาณนั้นนะผมว่ามัน look มันสีขาวมากแต่เรียก cool grey ก็ว่ากันไปตามนั้นอ่าโอเคแล้วก็ด้านหลังสุดเลยจะมีช่องสำหรับใส่ iPad ซึ่งอันนี้เท่มากเลยนะมันเป็นแม่เหล็กนี่เห็นไหมปึ๊บ ปึ๊บ อ่าเวลาเปิดออกปุ๊บมันจะอ้าออกอย่างนี้เลย เนี่ยมันจะมีปีกให้มันสามารถฟลิปออกมาได้อ่ามันก็จะแบบเป็นพื้นที่ให้เหมือนเอียงมานิดนึงให้เราสามารถใส่ของเข้าไปได้ง่ายๆเนี่ยใส่ได้ถึงพวก iPad mini อะนะซึ่งอันนี้เราลองใส่เป็นตัวแท็บเล็ตตัวเล็กๆแปดนิ้วให้ดูเนี่ยก็จะประมาณนี้ปิดเข้าไปเนี่ยประมาณนี้ก็จะติดอยู่อย่างนี้แล้วก็ด้านหน้าของไอ้ตรงที่เอาไว้ใส่แท็บเล็ตเนี่ย ก็จะมีช่องซิปอีกช่องนึงใส่พาสปอร์ตเลยเนี่ยก็ใส่ได้ประมาณนี้ซึ่งในช่องนี้นอกจากช่องใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะมีช่องเล็กๆให้สามช่องใส่พวก เอส ดี card อะไรเงี้ยได้นะหรือจะใส่พวกแบตสำรองของกล้องของอะไรอย่างนี้ก็ได้เนี่ยพวกนี้ก็สามารถใส่ได้เลยในนี้ฟีเจอร์ก็จะประมาณนี้นะก็เรียกว่าเป็นกระเป๋าที่แบบว่าหายากอะสำหรับไซส์เนี้ยที่จะเป็นแบบกระเป๋าเก็บอุปกรณ์ที่แบบใส่ตัวพวก iPad mini เข้าไปแล้วก็แบบใส่อุปกรณ์เสริมอะไรได้อีกแบบครบเซตเลยตัวเนี้ยเออหรือจะเอาไปแบบ adapt เป็นแบบใส่พวก Action Cam อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันเพราะไซส์มันพอได้ก็ใครชอบกระเป๋าแนวนี้เนี่ยก็สอบถามเข้ามาได้นะที่ทาง ไลน์ at iLoveToGo นะหรือจะทาง Facebook Messenger ก็ได้ส่วนถ้าอยากสั่งซื้อก็ได้เช่นเดียวกันกับทั้งสองช่องทางก็คือทาง Facebook Messenger แล้วก็ ไลน์ at iLoveToGo ส่วนถ้าใครชอบ Shopee Lazada อะไรเงี้ยแพลตฟอร์มอื่นเรามีให้เลือกซื้อตามใจชอบเลยแต่แอบกระซิบนิดนึงถ้า ซื้อผ่าน ไลน์ at iLoveToGo หรือทาง Facebook Messenger เนี่ยลองกระซิบถามได้บางทีช่วงนั้นเราใกล้จะออกโปรหรืออะไรเงี้ยบางทีมันจะแบบอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ไปก่อนคือถ้ามันมีแบบโปรที่เรารู้แล้วอีกสองวันจะออกอะไรเงี้ยบางทีเราให้ก่อนได้เลยอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็แนะนำว่าสั่งซื้อทาง ไลน์ แอดกับทาง Facebook Messenger เนี่ยอาจจะได้ประโยชน์ตรงนี้ไม่ต้องไปแบบรอว่าเดี๋ยวอาจจะอีกสองวันโปรมาพอดีเสียดายเลยอะไรเงี้ยอ่ะเนี้ยถามก่อนได้นะโอเคก็ยังไงฝากช่องทางทั้งหมดไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวเรื่องไงเนี่ยเรามีสินค้าอีกเพียบเลย Alpaka นี่เยอะมากแบรนด์อื่นอีกตึมเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม